สวัสดีทางเพจนะคะ ทาง YouTube นะคะ แล้วก็ทาง TikTok นะคะ ทั้ง 3 ช่องทางค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะวันนี้พี่กัลนะคะ คลินิกนมแม่ค่ะ มาไลฟ์ให้ความรู้นะคะเอาสวัสดี 265 ท่านก็น้อง 7 เดือนไม่เอาเต้านะคะ ติดขวดอยากให้น้องเข้าเต้าทำยังไงดีคะแม่นมล้วนนะคะ แม่พร้อมไหมแม่ประเมินก่อนว่าแม่พร้อมไหมนะคะ พร้อมคือยังไง พร้อมที่จะรับเสียงร้องไห้ของลูก พร้อมที่จะเห็นการร้องไห้ของลูกนะคะ พร้อมที่จะอุ้มกล่อมนะคะ โดยต้องหลอกล่อด้วยที่อื่นนะคะ คนในครอบครัวพร้อมไหม คุณพ่อพร้อมไหม คุณปู่ย่าตายายที่บ้านพร้อมไหม เพราะลูกจะร้องมากค่ะ ร้องแบบบางคนจะทนไม่ไหวแล้วก็สงสารลูกนะคะ7 เดือนเนี่ยพี่เจนเคยเจอนะคะ เคสที่แก้ได้อันเนี้ย แต่แม่ต้องอดทนมากๆ แล้วก็บางที7 เดือนเนี่ยฟันขึ้นเขาก็อาจจะมีโมโหแล้วก็กัดหัวนมแม่ก็จะเจ็บด้วย อันนี้ก็มีปัญหาเหมือนกัน ซึ่งคุณแม่ท่านที่แก้7 เดือนไปเนี่ย แม่ก็คือแบบเป็นแม่ที่ตอนแรกไปทำงาน แล้วก็พอนั้นก็ลาออกเนาะก็อยากจะเลยเป็นแม่ full time ก็เลยอยากจะให้ลูกเข้าเต้าก็เลยมาแก้คุณแม่ชื่นชมคุณแม่แล้วก็คุณยายท่านนั้นมากนะคะ มาหาพี่กัลอยู่ 2-3 วันเนาะ เอ้ยทั้งอาทิตย์แล้วก็กลับไป ก็ฝึกเนี่ยประมาณ3 วันนะคะ คือ ต้องใจแข็งมากๆอะค่ะนะคะ คุณแม่ลองดูได้ค่ะ คุณแม่เบนนะคะ เพราะว่ามันจะแตกต่างกันมากนะ ระหว่างแม่ให้ขวดกับแม่ให้เต้าเนาะเอาใจช่วยเอาใจช่วยนะคะ ตอนนี้มีอาการท่อน้ำนมตันเต้านมอักเสบมีไข้ทำยังไงนะคะ อันดับแรกก็ต้องไปหาหมอถ้ามีการอักเสบมีไข้นะคะ ต้องไปหาหมอเพื่อได้ยาแก้ยามาทานให้หมอประเมินก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ต้องระบายน้ำนมออกนะคะ ถ้าไปหาหมอแล้วไม่มีการระบายน้ำนมอาการเราจะไม่ดีขึ้น ต้องระบายน้ำนมออกนะคะ บีบโดยการบีบมือกระตุ้นจี๊ดบีบมือนะคะ ประคบร้อนที่ก้อนนะคะ นมที่ปั๊มใหม่สามารถเทรวมถุงใส่ถุงที่แช่ฟรีซได้ไหม ได้ค่ะ ก็คือเราปั๊มได้น้อยสมมติว่าเราปั๊มได้แค่ออนเดียวเนาะถุงนมมัน7ออน8ออน แล้วก็ใส่ไปก่อน1ออน แล้วก็ปิดฝาปิดซิปล็อก แล้วไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดา และพอปั๊มได้อีกรอบหนึ่งก็สามารถไปเทรวมกันได้ใน 24 ชั่วโมงนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ การแชร์การไลฟ์เนาะ เป็นคุณแม่สายปั๊มค่ะ ถ้าจะเลิกปั๊มต้องทำยังไงคะ ค่อยๆลดรอบปั๊มเนาะ ค่อยๆลดรอบปั๊มโดยการที่ ไม่ใช่แบบว่าสมมติว่าแม่ปั๊มรอบ 10 โมงแล้วอีกรอบหนึ่งสมมติว่าบ่ายโมงอย่างเงี้ย ไม่ใช่แม่ว่าแม่หยุดปั๊มรอบ 10 โมงแม่มาปั๊มบ่ายโมงเลยไม่ใช่ แม่ก็ต้องลดรอบปั๊ม เบ็ดเสร็จทั้งวันเนี่ยคือแม่อาจจะขยับชั่วโมงมาจากเช่นเคยปั๊ม 10 โมงแม่เปลี่ยนเป็นปั๊ม 11 โมง หรือปั๊มเที่ยงก็คือ2ชั่วโมงเลยนะคะและปั๊มอีกทีหนึ่ง แม่ก็จะเป็น จากเคยปั๊มบ่ายโมงมันก็เลยออกมาอย่างเงี้ยขยับออกทีละชั่วโมงชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะจำนวนรอบต่อวันมันก็จะลดลงนะแม่นะ พอเราปั๊มห่างขึ้นแบบนี้ระหว่างรอบปั๊มถ้ามีคัดตึงให้เข้าห้องน้ำบีบพอออกหายเจ็บปวดมากกินพารานะคะ น้องไม่ได้รับวัคซีนโรต้าตั้งแต่แรกตอนนี้น้อง6เดือนแล้วนะคะวัคซีนโรต้าหยอดรอบสุดท้ายเนี่ยไม่เกิน โดสสุดท้ายไม่เกิน8เดือนของคุณแม่เนี่ยก็จะไม่ทันนึกออกไหมเพราะเขาใช้ทุก2เดือนนะคะ2เดือนหยอดทีนะคะ ถ้าจะทันในกรณีที่คุณแม่ไปหยอดเขาให้2โดสคือ6เดือนเป๊ะเนี่ยคุณแม่ไปหยอด1โดสและ8เดือนอีก1โดสแต่ถ้าเกิน8เดือนแล้วเขาไม่หยอดแล้วนะคะก็จะไม่ได้ผลเนาะ โอเค น้อง17วันสะดือหลุดแล้วมีเลือดซึมเป็นอะไรไหมถ้าแค่ซึมไม่ได้มีน้ำไหลแฉะแฉะ ไม่มีติ่งเนื้อนะคะไม่เป็นไรรอดู 2-3 วันเนี่ยจะหายไปแต่ถ้าเกิดมันไหลตลอดยิ่งร้องยิ่งไหลอย่างเงี้ยไปหาหมอนะคะ ลูกร้องชอบร้องงอแงตอนกลางคืนเกิดจากอะไร เป็นตอนไหนคะถ้าเป็นรอบแรกของการนอนเนี่ยบางทีเขาไม่อยากนอน ห่วงเล่นกลัวจะไม่ได้เล่นถ้านอนอันนี้ก็เป็นได้แต่ถ้าเกิดหลับไปแล้วแล้วตื่นขึ้นมางอแงนะคะส่วนใหญ่ก็เกิดจากแบบเขากล่อมตัวเองไม่เป็นหลับด้วยตัวเองไม่ได้พอเขาเริ่มตื่นขึ้นมาโอ้ฉันไม่รู้จะทำยังไงและฉันอยากหลับแต่ฉันหลับไม่ได้ฉันก็ร้องค่ะอันนั้นเนอะทีนี้เราก็เลยต้องฝึกให้ลูกกล่อมตัวเองให้ได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะคะก็ถ้าเกิดไม่ติดเคสก็จะมาไลฟ์ช่วยตอบคำถามอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ วิธีเผื่อวันนี้มีแม่ใหม่ๆมาหลายท่านนะคะเวลาพี่กัลลงโพสอะไรนะคะคุณแม่สามารถพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้เลยนะคะไม่ต้องเกี่ยวกับโพสก็ได้นะคะก็คือพิมพ์ไว้นะคะบางทีถามพอถาม inbox บอกเลยว่ามันจะตอบได้น้อยกว่าถามหน้าโพสช่วยถามหน้าโพสแล้วกันนะคะวันนี้พี่กัลต้องไปก่อนถ้าเกิดใครมีปัญหาไปดูที่ช่อง YouTube ก่อนเลยนะคะมีคลิป600คลิปแล้วนะคะที่จะช่วยเหลือแม่ๆนะคะหรือเลื่อนดูสักนิดนึงนะคะหน้าฟีดของ Facebook พี่กัลนะคะ บางคนถามคำถามมาพี่เพิ่งลงเรื่องนี้ไปเลยอะอย่างเงี้ยค่ะก็คือพี่ไม่ได้อะไรนะคะแต่แบบแม่จะได้ไม่ต้องมารอคำตอบจากพี่แม่ก็จะได้รู้คำตอบเลยนะคะวันนี้พี่กัลไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ